เดี๋ยวเราจะพา ทุกคนนะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยว เรือ แถวบ้านนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแถวบ้าน วันนี้ไม่รู้เปิดไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ
สรุปว่าเปิดนะคะ ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวม่านฟ้านะคะ เป็นร้านเพิ่งเปิดใหม่นะคะ นี่คนนี้แม่สามีดิฉันเองค่ะ <laughs> และนี่คุณยายนะคะ มากินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแม่ปาล์มสั่งเป็นเส้นอะไรนะคะ นี่ไงเส้นเล็กของแม่ปาล์มนะคะมาแล้ว ตอนนี้ก็ขอตัวกินก่อนนะคะ กินไปโม้ไปพูดไปนะคะ ผสมอยู่นั่นแหละ สุดท้ายก็ได้รสชาติที่ลงตัวนะคะ แต่ต้องเติมหลายรอบมากๆเลยค่ะ
อิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาชาเขียวกับเค้กกินกันนะคะ ดูซิว่า อำเภอวิภาวดีนะคะ เป็นอำเภอที่ขึ้นชื่อว่าอยู่ในเขานะคะ จะมี เค้กแล้วก็ชาเขียวอร่อยๆกินที่ไหนบ้างนะคะ
เจอแล้วค่ะร้านเค้กในปั๊ม PT นะคะ ในตลาดสหกรณ์นะคะ
มีเค้กอะไรบ้างคะตอนนี้
หมายถึงป้าจะเอาเลย
จะซื้อไปให้ลูกนี่
อ๋อ
เค้ก
ช็อกโกแลตค่ะ อันนั้นช็อกโกแลตบานอฟฟี่แล้วก็ บราวนี่ค่ะ บานอฟฟี่ก็จะเป็นกล้วยคาราเมลค่ะ
บานอฟฟี่กล้วยคาราเมลเอาบานอฟฟี่หนึ่งค่ะ แล้วก็ช็อกหน้านิ่ม แล้วก็ชามีชาเขียวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อ
เราก็ได้เค้กบานอฟฟี่และช็อกหน้านิ่มนะคะ ทางร้านไม่มีชาเขียวนะคะ เราก็เลยต้องไปหาร้านที่ขายชาเขียวอีกค่ะ ซึ่งวันนี้ก็คือร้านทุกร้านปิดหมดเลย สุดท้ายก็ต้องไปเดินที่ตลาดนัดค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลวิภาวดีค่ะ เดินผ่านร้านผลไม้แวะซื้อแอปเปิลให้น้องนโมนะคะ น้องนโมเป็นเด็กที่ชอบกินแอปเปิลมาก และต้องเป็นแอปเปิลที่ปอกเปลือกด้วยนะคะ น้องไม่เรื่องมากค่ะ แต่แอปเปิลต้องปอกเปลือกนะคะ ยังไม่ได้ชาเขียวนะคะ ตอนนี้ก็ไปได้แกงอีก2 ถุงนะคะเป็นแกงส้มปลาจิตรลดากับหน่อไม้ดอง
แกงส้มปลาแล้วเหรอคะ
แล้วก็ไข่พะโล้ค่ะ สำหรับเป็นมื้อเย็นค่ะ
แกงพะโล้ ค่ะ
ได้ผลไม้แล้วได้แกงแล้วก็ตามหาชาเขียวต่อค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงร้านชาเขียวนะคะ
กล่องเท่าไหร่คะ
แวะซื้อเบเกอรี่ขนม เป็นโดนัทสอดไส้นะคะ แล้วก็โดนัทหน้าช็อกโกแลตให้ลูกอีกค่ะ
ไส้เผือกสังขยาก็มีนะคะ เค้กกล้วยหอมขนมไข่ ไส้ลูกเกดก็มี ผลไม้รวม
โอ้อะไรดีเอาแบบนี้ดีกว่า
พิซซ่าหมูหยองพิซซ่าไส้กรอก
เออ ดึงไปให้หน่อยค่ะ
เดินผ่านร้านขายน้ำสั่งชาเขียวเสร็จแล้วก็มาสั่งขนมหวานต่อค่ะ
เต็งถุงเท่าไหร่อ่ะ
เป็นลอดช่องแตงไทยนะคะ
เอาวุ้นกะทิด้วยค่ะ เป็น
สุดท้ายก็ได้ชาเขียวค่ะ แต่แม่ขอกินในรถก่อนนะคะ เพราะไม่ไหวเดินหิวน้ำมากค่ะ
เป็นบุก น้ำผึ้งนะคะไข่มุกน้ำผึ้งบุกไข่มุกน้ำผึ้ง หนึบๆดีค่ะชาเขียวก็อร่อยดี
อย่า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  สวัสดีค่ะวันนี้นะคะน้องขิงก็จะมากินเค้กกล้วย banana นะคะแบบนี้
บานอฟฟี่
อ๋อบานอฟฟี่นะคะ <laughs> banana นี่มันคือกล้วยไงแม่ banana
อ่ะไหนแกะดูหน่อยซิว่า
อ่ะกินเลย กินเลยนะคะน้องขิงทนไม่ไหวแล้วค่ะอยากกินมากมันหน้าตามันน่ากินมากเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะน้องน้ำโมอย่าพึ่งน้องน้ำโมรอแม่ก่อน อ่ะลองแควกดิคะลูก
ภาษา เออ
ลองแควกสิคะ
เค้กอย่างน่ากินเลย
แม่ป้าน่ะ แม่
ค่ะ
ทุกคนดู
มาดูอันนี้กันบ้าง มาดูอันนี้กันบ้าง
เอามาดูอันนี้กันบ้างของน้องน้ำโม เรียกว่าเค้กช็อกหน้านิ่มนะคะนี่
ช็อกไม่ใช่ช็อกโกแลตเหรอ
อร่อยมาก
ช็อกโกแลต
อร่อยมากเลยของพี่น้ำขิง
กินได้นะ
อ่ะ กินได้เลยค่ะ
มันอร่อยมากเลยอ่ะ แพ็กเกจเขาก็คือดีนะคะ
น้องแควกลึกๆสิลูกแม่อยากรู้ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวก็จะให้
น้องบิ๊กสาวอย่ามามั่วของน้อง
ของพี่น้ำขิงอร่อยมากเลยนะคะ แพ็กเกจเขาก็คือน่ารักมากเลย
เฮ้ย ดูสิแล้วก็
ข้างในเป็นยังไงดูสิ
กินแล้วนะ
อ๋อมีกล้วยก็คือบานอฟฟี่นั่นเอง
อร่อย
เป็นไงชอบไหม
ชอบอร่อย
ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
ชื่นชอบคลิปพากินพาเที่ยวก็อย่าลืมกดติดตามให้แม่ปาล์มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ